สามสอง
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในกันกัน เอาใหม่เอาใหม่ cut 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 สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันกับรายการ Bear Family นะครับผม ตอนนี้เราก็กำลังจะไปบึงกาฬกันนะครับ เตรียมตัวออกเดินทางครับผม ไปครับ
ให้ปิด
เฮ้ยแต่งตัวน่ารักใช่ รถมารอแป๊บเดียว รถมาไก่นิว
ตอนนี้นะฮะอยู่ที่สนามบินดอนเมืองนะฮะ นี่คือสมาชิกของเรา
ฮัลโหล ถึงตีสี่ ไม่ฉันรับฉันนั่งรถตีสี่
อันนี้คือไฟล์เราถ้าเราจะไปดูไฟล์เรา ไหนวะ ไปเด สกลนครเจ็ดโมงครึ่ง
Breeze. Ooh, ocean waves and tall pine trees. Ooh, every turn's another song on this road where we belong. No map, no plan, just let it flow. The best stories come when we don't know. Take my hand, don't look behind. Let's leave the noise and free our mind. Let's get lost where the wild hearts roam. Find our peace far away from home. The world keeps spinning, the night feels right. We're alive in the wonder light. Oh, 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 light. Keep shining, keep shining, guide. Keep shining bright. Ooh. Woke up with a sunrise glow. Packed my dreams, now I'm ready to go.
The road's wide open, the sky's so blue. Every mile feels brand
สวัสดีฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่หินสามวาเราขึ้นรถกันแล้ว นี่คือสมาชิกเรานะฮะ ตอนนี้รถคันนี้
เจ็บดัง เอานั่งหลังบ้างก็ได้
อ้าว
อ้าวขึ้นได้บ้างแม่
<laughs> เดี๋ยวอีกคันหนึ่งเขาก็กำลังไปเราไปก่อนนะฮะ
ปกติมา
ไปกันเลย
แม่กอดเหล็กด้วยระวัง
Living free in the wonderlight. Oh, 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 oh. City lights and mountain breeze.
เราจะเริ่มเข้าแล้วนะครับ นี่คือทางขึ้นครับผมจิบเบียบขึ้นมาเลย
This road where we belong. No map, no plan, just let it flow. The best stories come when we don't know. Take my hand, don't look behind. Let's leave the noise and free our mind. Let's get lost where the wild hearts roam. Find our peace far away from home. The world keeps spinning.
นี่ครับเราเข้าไปในแถวนี้เขาเรียกว่าป่าดงดิบกะลานะฮะ ไปกันต่อครับนี่ครับโอ้หินดูหินหินสวยไหมนี่อุโมงค์อื้อหือดูดิ
Ooh, oh, ooh, light. Keep shining, keep shining.
ระวังระวังต้นไม้นะจ๊ะ
Ooh.
ถึงแล้วฮะนี่คือจุดแรกเรา ชื่อว่าภูสิงห์
อือหือ
โอ้เห็นว่าผมสฟิงค์ว่ะดูดิ
ไหนสฟิงค์
นี่ไงอันหัว อันนั้นตัวอันนั้นก้น
สฟิงค์
เหมือนสิงนอนอยู่อะ
อ๋อ ไอตัวที่ให้ตอบคำถามใช่ไหม
เห็นยัง เออ เอา
คล้ายๆอยู่นะ
ตรงนี้จุดแรกครับ
สฟิงค์
ไปกันต่อ
ขั้นล่างอย่าเหยียบนะครับ
คันย่างมันแตกจ้ะ และนี่ฮะ นี่คือจุดแรกนะฮะ ก็คือภูสิงห์หรือเปล่าน่าจะใช่นะ นี่ฮะ นี่ฮะ จุดแรกของเราครับ ภูสิงห์นะฮะ นี่ครับ นี่แม่เขาเหมือนสิงห์กำลังหมอบอยู่ นี่หัว
City lights and
อืมทองสาวกำลังถ่ายรูปกันอยู่ แม่ลูกนะเดินคันอีกคันนึงมาถึงแล้วฮะ
Every turn's another song.
ในกล้องแล้วถ้าหันไปฝั่งนี้มันเห็นอะไรอ่ะ อ๋อ
เออ
พอทัวร์ลงมาเยอะไง
ใช่ไปที่มาก่อน
Stories come
เนี่ยแม่ อันนี้เป็นหัวสิงห์นะครับ
อ๋อเออ
หัวเสือ อันนี้แขน อันนี้ขาหลัง
เอาหัว
นู่นหัวหัว มันนั่งหมอบเนี่ย
อ๋อนั่งหมอบ
ใช่
คุณยาย
Find our peace far away from home.
อุ้ย
อะไรเขาเรียกว่า จังหวัดโปโปเชะ
Oh,
โอเคครับ เราจะไปจุดที่สองกันต่อ ขึ้นรถก่อนนะ
Keep shining, keep shining, bright, keep shining bright. Ooh.
นี่โคตรสวยอะ
Woke up with the sunrise glow.
ใช่ครับ
Packed my dreams, now I'm ready to go.
อ้าว ว้าบสลัดิบมา
The road's wide open, the sky's so blue.
ต่อไปเราจะไปหินสามวาน นี่โอมนุ่น
Every mile feels brand new.
โอ้ยดูเกล็ดงู
Camera in my hand, wind in my hair.
เห็นเนาะ แม่เกล็ดงู
The world feels lighter, no need to care. Footprints fade, but memories stay. We're chasing moments along the way. Let's get lost where the wild hearts roam. Find our peace far away from home. Under the stars, we'll laugh all night.
เนี่ยเราจะไปจุดที่เขากระโดดกันนะฮะ เราไม่รู้เรียกว่าอะไรเหมือนกันนะฮะ ไปไปดูกัน
City lights and mountain breeze. Ocean Waves and tall pine trees.
สวยจังเลย
Every turn's another song on this road where we belong. No map, no plan, just let it flow.
เอา
The best stories come when we don't know.
เดี๋ยวรู้ทางนี้ก่อน
Take my hand, don't look behind. Let's leave the noise and free our mind.
นู่นครับตรงนู้นคือลาวนะฮะนู่นเลย
Let's get lost where the wild hearts roam. Find our peace far away from home. The world keeps spinning, the night feels right. We're alive in the wonderlight. Oh, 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 light. Keep shining, keep shining, guide. Keep shining bright. Ooh.
อืม
Woke up with a sunrise glow.
ขาไม่ขึ้น
Packed my dreams, now I'm ready to go. The road's wide open, the sky's so blue. Every mile feels brand new.
โอเคครับเราไปออกกำลังกายกันมาแล้ว
Camera in my hand, wind in my hair.
ในการ กระโดด
The world feels lighter, no need to care.
ให้ขามัน เมื่อย ต่อไปเราจะเดินไป ที่
Footprints fade, but memories stay.
สามวาน
We're chasing moments
ไปดูกันดีกว่านะจ๊ะว่าทางเดินเข้ามันยังไงบ้างนะฮะ
Lost where the wild hearts roam.
ไปกัน โอเคฮะนี่ฮะเรานี่คือทางเข้าหินสามวานนะจ๊ะเด็กๆทั้งหลายนี่ห้องน้ำนู่นเห็นไหมนี่ฮะทางเข้าหินสามวานอันอลังการสมันตันเรียวเชียวไปกันต่อฮะ
City lights and mountain breeze.
นี่ฮะทางเข้าก็สองสองข้างทางจะเป็นป่าไผ่นะจ๊ะ
Pine trees.
ไม่แน่ใจว่าเป็นไผ่เดียวกับหมีแพนด้ากินหรือเปล่านะ
Song on this road.
เขาบอกเดินมาร้อยเมตรถึง เรามาเดินไปด้วยกัน
Map, no plan, just let it flow. The best stories come when we don't know. Take my hand, Don't look behind, let's leave the noise.
เขาเรียกว่าสัมผัสธรรมชาติแบบเต็มตา
Let's get lost where the wild
ดูนะสมาชิกของเรากำลังเดินมาอย่างว่องไวนะฮะ
find our peace far away from home. The world keeps spinning, the night feels right.
บอกเลยว่า คนเยอะมากเรามาวันเสาร์ นี่ขนาดไม่ใช่เสาร์สุดหยุดยาวนะแม่งยังคนยังเยอะเลย อากาศก็ ร้อนๆเย็นๆเหมือนจะไม่แบบไม่สบายมั้งไม่รู้
Keep shining, keep shining, guide. Keep shining.
ยังเดินมาไม่ถึงกันเลยนะฮะ ไปเราไปดู ใกล้ถึงละถึงละอีกนิดนึง โอ้โหคนเยอะชิบเป่ง อ้าวป้าเตียง ไม่เข้าไปเลยจ้ะ ไปดูมายัง ไปตีลังกามา ไปกระโดดเล่นมา เมื่อกี้มีอยู่ ไปเดินดูยัง
เด็กไปมาแล้ว
อ๋อ เนี่ยทางเดินฮะ ทางเดินเนี่ย ไหน อ่านี่คือแมงกะบี้นะฮะแมงกะบี้ นี่คือหน้าผานะฮะห้ามเดินเข้าไปใกล้เส้นสี เหลืองเขียวแดงแสดแดงม่วง แดงพอพอพอ ถึงแล้วฮะนี่คือ หินสามวานนะฮะแต่เป็นวานตัวแรกนะฮะไม่รู้ว่าเป็นวานพ่อหรือวานแม่นะจ๊ะ
มัวแต่คุมหมวกเปล่าเดินลุดลงไปเป็นลิงหนุ่ม
อ่าไปดูกันฮะ เดี๋ยวไม่เปิดให้ดูไม่เปิดให้ดู นี่ครับผมถึงแล้ว
โอเคทีนี้เรา ไปเดินไปที่ปาวานไปไปไปจองที่สวนหัวปาวานเลยนะครับ
นี่ฮะ เดินมาถึงแล้ว ไอ้ตรงนู้นจะเป็นน่าจะเป็นวานวานแม่ ป้าอ้วนนะป้าอ้วนฮะ นู่นครับ โอ้ยสูงแล้ว สูงแล้วสูงแล้ว
In the wonderlight. Oh, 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 light. Keep shining, keep shining, bright. Keep shining bright. Ooh.
ต่อไปฮะจะไปวานตัวอีกตัวหนึ่งนะจ๊ะ ไปดูกันดีกว่า
Woke up with a sunrise glow. Packed my dreams, now I'm ready to go. The road's wide open, the sky's so blue. Every mile feels brand new. Camera in my hand, wind in my hair.
อะไรนะ
The world feels lighter, no need to care.
จะเซ่เหรอ
Footprints fade, but memories stay. We're chasing moments
อะไรนะ
along the way.
ไม่ได้มาเครื่องบินไม่ ได้
Let's get lost where the wild hearts roam.
ใช่เขาเขาเขาต้องตั้งข้างล่าง
Find our peace far away from home.
นี่หัววานนะหัววาน
Under the stars we'll laugh all night.
หัววานบูดาวานบูดา
Living free in the wonderlight. Oh, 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 oh. City lights and mountain breeze, ocean waves and tall pine trees. Every turn's another song on this road where we belong. No map, no plan, just let it flow. The best stories come when we don't know. Take my hand, don't look behind. Let's leave the noise and free our mind. Let's get lost where the wild hearts roam. Find our peace far away from home. The world keeps spinning, the night feels right. We're alive in the wonderlight. Oh, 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 light. Keep shining, keep shining, bright. Keep shining bright. Ooh.
Woke up with the sunrise glow.
สวัสดีอีกครั้งครับผม
Packed my dreams, now I'm ready.
หลังจากที่ เราไป ยืนขาให้เข่าสั่นมา ตอนนี้เรา ก็
Eyes wide open, the sky so
กำลังจะไปจุดที่อื่นแล้ว
every mile
นี่คือทั้งหมด ของ
feels brand new.
เขานะครับ
Camera in my hand, wind in my hair. The world feels lighter, no need to care. Footprints fade, but memories stay. We're chasing moments along the way.
และนี่คือ อารยธรรมโบราณนะ เราเรียกมันว่า รอยหินแตก
รู้อยู่แล้ว
ใครบอกเป็นบอกของพระ
ถ้ามัน ตกข้างพระมันเป็นแบบ แบบเป็นร้อยๆเป็นหลายบ่อเลยแหละ
ไม่ทรายไม่ทรายนะไม่ชายนะ
ซ้าย
มันไม่ทรายนะ
อันนั้นเลยซ้าย
เราจะไปไม่ได้ไปน้ำตกถ้ำพระนะ
เราไปอะไร
ร้อยบ่อ
น้ำตกร้อยบ่อนี้เลย
ไม่ใช่น้ำตก ลานหินร้อยบ่อ
ก็นั่นแหละคือน้ำตกถ้ำพระ
มันใช่น้ำตกถ้ำพระเหรอ
มันคือน้ำตกถ้ำพระที่มันเป็นร้อยบ่อที่มันจะเป็นหินมีสีแบบ
อืม
สีเหมือน
สีหินหมดเลย
สีแดงๆไหม
ไม่ใช่
สีหินยังไงสีเทาสีอะไร
สีเหมือนก้อนหินอะ
Take my hand, don't look behind. Let's leave the noise and free our mind. Let's get lost where the wild hearts roam. Find our peace far away from home. The world keeps spinning, the night feels right. We're alive in the wonderlight. Oh.
ใช่หรือเปล่า
รถตู้มีตู้เย็นด้วย
ไม่เชื่อหรอกจริงป่ะ
ตู้เย็นตรงข้างคนขับอะ แล้วเขาขายน้ำขวดละยี่สิบสิบบาท
น้ำอะไร
น้ำเปล่าคริสตัลแล้วก็มีน้ำหลายหลายอย่างอย่าง
มีน้ำวิตามินหรือเปล่า
น่านะ ไม่รู้ว่าไปฝากแช่ได้หมดเลย
มีเก๊กฮวยหรือเปล่า
ไม่น่าจะมี
เขาบอกเก๊กฮวยตู้เย็นไหมอ่ะ
ไม่รู้ เก๊กฮวยถ้วยใหญ่ๆแช่เอาไว้อยู่ในตู้เย็น สีเหลืองก็ผ่าน เนี่ยเป็นหินสีแบบนี้ปะ
เป็นรู เป็นรูเยอะๆอย่างนี้นี่รูอย่างนี้นี่รูอย่างนี้นี่
เลือกจะไปทำอะไรอะ
ไปถ่ายรูปกับรูเยอะๆ
โรคกลัวรู
อืม อย่าไปกลัวมัน
Every mile feels brand new.
เอาฮะไปกันต่อครับตอนนี้ เราไปเจ็บขากันแล้วเราไปกันต่อแล้วนะจ๊ะ
จ้า
Chasing moments along the way. Let's get lost where the wild hearts roam. Find our peace far away from home.
นี่เขาเรียกว่ากำแพงภูสิงห์นะจ๊ะนู่นนู
Under the stars we'll laugh all night.
่ น
Living free in the wonder light. Oh, oh, oh.
จุดที่สามฮะเราจะมาหินช้างนะจ๊ะนี่ฮะอ่าสี่แล้ว <laughs> จุดที่สี่นะครับหินช้างนี่ฮะเหมือนเหมือนเหมือนจ้างเลยเหมือนจ้างเหมือนจ้างไง
On this road where we belong. No map, no plan, just let it flow. The best stories come when we don't know. Take my hand, don't look behind. Let's leave the noise and free our mind. Let's get lost where the wild hearts roam. Find our peace far away from home. The world keeps spinning, the night feels right. We're alive in the wonder light. Oh,
ต่อไปจุดที่ห้านะฮะเราจะไปชื่ออะไรไม่รู้เราไปดูข้างหน้าไปกัน
มัน
ถึงแล้วฮะจุดที่ห้าครับชื่อว่าประตูสิงห์ฮะโหตัวนี้สวยมากเลยไปครับไปครับไปสวยกันครับกำลังโล่งๆเลยฮะ <laughs> ช่วงเวลา prime time ของเรานี่ฮะประตูสิงห์
Woke up with the sunrise glow.
โคตรสวยเลยครับโคตรสวยครับโคตรสวย
I'm ready to
มาอุ้ยได้เลยมาถ่ายรูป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 โอ้มาแล้ว
open, the sky's so blue. Every mile feels brand new. Camera in my hand, wind in my hair. The world feels lighter, no need to care. Footprints fade, but memories stay. We're chasing moments along the way. Let's get lost where the wild hearts roam. Find our peace far away from home. Under the stars, we'll laugh all night.
Living free in the wonderlight. Oh, oh.
และสุดท้ายนะฮะ เราจะไปจุดสุดท้ายชื่อว่า บ่อสร้างกลางจ้องบัดใจ ไปดูกัน
ไปเลยจ้า แล้วเช้านี้มาถ่าย ตามใจเลยจ้า
ฮะ ครับ
กดไง record ไง
ไอวิดีโออยู่
งี้เหรอ
เออ
เย้ อิงไว้บ่ายดิ อิงไว้บ่ายดิ
นะนะ
ปลอมมาก ปลอมมาก จริงปลอมมาก
โอ้อยู่บ้านดิโอ ยิงเจอแล้วอย่าทักนะในปงในป่ารู้เปล่า
เมื่อกี้ก็ทัก
เออ
ตอนอยู่เบอร์ตู้อ่ะ
โอ้ย ถึงแล้ว
เขาก็เจาะ
บ่อสร้างกลางจ้อง
ฮะ
ฮะ
นี่ไงตรงนี้ อันนี้สวยมาก
อันเนี้ยเหรอ
ใช่
บ่อสร้างกลางจ้องแปล
อ่ะ
ไ
ว่า
พิจารณาหน่อย
บ่อสร้างกลางร่ม
ป
อื
อืม
ม
อ้าวแบตหมด
ไปฮะ นี่คือทางเข้านะฮะ เราจะเดินเข้าป่าแบบเพชรพระอุมานะ สมาชิกเรานี่ได้ช่วงเวลา พิเศษเหมา แบบเหมาลานกันตลอดเลยนะฮะ ตั้งแต่ออกมาจากหินสามวาน นะครับ ซึ่ง เหมือนมีอะไรบางอย่างตามตูดมาทุกๆครั้งที่เราจอดเลยนะครับ นี่ฮะ สร้างร้อยบ่อนะฮะ จุดชมวิวสร้างร้อยบ่อที่จุดสุดท้ายของเราในวันนี้เอ้ยของที่นี่นะฮะ ต้องขึ้นเขาไปอีกแล้วเหรอ
สวยมากเลยค่ะ
นี่คือซ้อมของพรุ่งนี้นะฮะ
พรุ่งนี้ก็ต้องมีใส่อีกบ้าง
งามครับงาม นี่ฮะ นี่ฮะมันเป็นบ่อเล็กเนี่ยเห็นไหมบ่อเยอะเนี่ย นี่ฮะอย่างนี้ดิ
เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ช่วยเขาแน่
ช่วยกันนะ
ได้ นี่ไง บ่อเต็มเลยเห็นไหม อ่ะตรงนี้ใครใครจะยืนถ่าย
เนี่ยยืนอย่างนี้ แล้วก็ใส่
เนี่ยเห็นบ่อนี่ไง
อ๋อเหรอ อ๋อ นี่ไงยืนเงี้ยเหรอ
อืม
Every turn's another song on this road where we belong. No map, no plan, just let it flow. The best stories come when we don't know. Take my hand, don't
คือสูงความสูงนะฮะ
the noise and free our
นะฮะ โอเคครับ ตอนนี้เราก็น่าจะครบแล้วของเขาสามวานะฮะ เราก็กำลังจะเดินเดินกลับที่รถ แล้วเราก็จะลงจากเขาสามวาแล้ว
The world keeps spinning.
โอเค ก็เดี๋ยวถ้าเราไปที่ไหนต่อก็เดี๋ยวค่อยจะเปิดกล้องถ่ายใหม่แล้วกัน ให้เจอกันนะจ๊ะ
Live in the wonderlight. Oh, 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 light. Keep shining, keep shining, light. Keep shining bright.
ด้วย
น้องจ๊ะ พิเศษ
ถ่ายรูปสวยผมครับ ไปเราไปหาน้ำกินก่อนระหว่างรออีกคันหนึ่ง
Woke up with the sunrise glow.
แล้วตอนนี้เราก็ลงมารอข้างๆล่างแล้ว ระหว่างรออีกคันหนึ่งก็เลยสั่ง
Doors wide open, the sky
ข้าวเปียกมากินเดี๋ยวมาดูกันเป็นยังไง
Every mile.
นี่คือข้าวเปียกนะจ๊ะเนี่ยข้าวเปียกจะเหมือนก๋วยจั๊บเนาะแต่ว่าเส้นเหมือนลอดช่อง <laughs> ใส่ไข่ลวก อืมชิมเส้นดู มาชิมเส้นยัง
ยัง
ชิมดูดิ
อืม
เวิร์ก
Laugh all night, living free in the wonderlight. Oh.